น้องคิมไม่ได้เจอเลยน้องคิมขาค่ะเลย่รวบตึงใช่ไหมคะ
ใช ค่ะรวบตึงค่ะวันเกิด
รวบตึงปีใหม่วันเกิดแล้วก็ตรุษจีน
ใช่ค่ะ
อุ้ยตายแล้วถ้ามาตรุษจีนพี่เอก็ต้องให้อั่งเปาใช่ไหมคะน้องคิมเดี๋ยวพี่เอเอามาให้นะคะ
ก็ดีค่ะ
เดี๋ยว <laughs> เอาซองมาให้ค่ะเดี๋ยวเอาซองมาให้นะคะขอดูได้ไหมคะน้องคิมขาตื่นเต้นขอบคุณมากจริงๆไม่ต้องก็ได
ได้เลยค่ะพี่เอ หวังว่าพี่เอจะชอบนะ
้ ชอบทุกอย่างค่ะน้องคิมให้อะไรพี่เอก็ชอบหมดค่ะน้องคิมขาอย่างเนี้ยค่ะ จริง ๆ ไม่ต้องให้มาเที่ยวบ้านเนี่ย ก็ดีใจแล
นานๆทีค่ะพี่
้ วอย่างเนี้ยค่ะ ต้องแกะสวยๆออกมา น้องคิมขาเปิดกล่องหน่อย
เว้ย พี่เอใส่เลยพี่จะชอบไหมอ่ะ
โอ้ ยชอบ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 ค่ะน้องคิมค่ะโอ้ยอลังการงานสร้าง
ชอบ
เลิศมากค่ะโอ้ยชอบค่ะน้องคิม
เป็นเค
มันเป็นเสื้อ
ฟค่ะ เป็นเหมือนเสื้ออย่างนี้
เป็นเสื้อ
เหมาะมากเลยค่ะน้องคิมขาขออนุญาตนะครับถอดหลุย
ถอดหลุยก่อนนะคะบอกย่าขอถอดหลุยก่อนนะคะ
ค่ะใช่ขอบอกน้องยาย่าค่ะขออนุญาตนิดนึงนะคะถอดหลุยมานะคะน้องคิมค่ะโอ้ยเลิศอ่ะ
พี่มียังอ่ะมียังคะ
ยังไม่มีค่ะน้องคิมขาชอบมากเลยอ่ะ
เอ้ ย
สวยสวยเห็นไหม
สวย